โอ้โห สวนนี่ปู่เฮ็ดคนเดียวบ่หรือว่ามีทางครอบครัวเฮ็ดนำ
คนเดียว
อืมเฮ็ดคนเดียวเนาะ เอาเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะทุกหมองทุกบอน วันนี้ขอแค่พาน้องทรายมาเข้าป่าคือเก่า มื้อนี้ก็มากับน้องทรายและก็เมียดืด มาใส่ชีวิตตามป่า ส่วนให้ของเฮาเฮาก็ได้จูดมื้อวานนี้แหละ มื้อต่อต่อไปเฮาก็ได้ฮื้อให้แล้วก็มาซักข้าวเลย แต่มื้อนี้เฮาก็มายามกับดักที่เฮาใส่ด้วยหินเนาะ ใส่ไว้ตั้งนานแล้วเนาะที่พอใส่ไว้ เนาะ มายามเบิ่ง แต่ว่าก็ถือกันนั้น ไฟไหม้ลามป่าบริเวณนี้เนาะ ฮะ กับดักนี่ยังอยู่เทิงเนาะ มันลั่นเนาะ พี่น้องเห็นบ่กับดัก ย่างขึ้นย่างขึ้นเลย กับดักที่พอใส่ไว้ด้วยหินมันลั่นแล้ว มันบ่ถึกเนาะ นี่เห็นบ่ เอาหินนี่ น้องทรายลองย่อเบิ่งหินฮะ หนักได้หิน นี่เห็นบ่ มันลั่นด้นแล้วสงสัยนี่นี่ เหยื่อนี่ เหยื่อของมันนี่นี่ จับดีๆจับดีๆนี่ เห็นบ่ เหยื่อนี่กระดูก ไว้กระดูกเนาะกระดูกสัตว์ นี่ เหยื่อของมัน แต่มันบ่ถึกไว้คือเก่าไว้คือเก่าอีก นี่แหละไม้ที่เฮา ห่างไว้เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ใช้บ่ได้แล้วเนาะกับดักอันนี้ เพราะว่าไฟไหม้ลามป่าแล้ว หนูหยังมันก็จะหนีเบิดนั่นแหละมันบ่กล้ามา เนาะ แม้แต่เฮาจะไว้แบบนี้แหละ พยายามอีกโตกับดักโตใหม่อีกเนาะเพราะว่า พอใส่ไว้กับดักหินอันนี้ก็มีแต่สองสามอันนี่แหละ บ่หลายเนาะ เราต้องได้ย่างลงย่างลงเลยเนาะ ส่วนที่เขาเจ้าทางนี่แม่นอยู่ลุ่มเนาะ ใกล้อันแคมห้วยเลยเนาะส่วน แล้วก็มีฝั่งเบื้องนั้นอีกเนาะฝั่งเบื้องนั้นก็แม่นเนาะสองบอน บอนเขาเจ้าทางส่วน คือบริเวณนี้นี่เราตัดไม้ที่มันไหม้บ่ละเอียดเนาะแล้วก็มากองไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งแล้วจูด เราก็สามารถเฮ็ดสวนได้คือกันเนาะนี่ บริเวณนี้ อยู่นี่อันนึงกับดักที่พอใส่ไว้แล้วก็ ไก่อันแคมหัวอีก พอใส่ไว้ บางทีเราก็ไปพักอยู่เที่ยงของเขาเจ้าเนาะ บ่นั่นแม่นเที่ยงเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ใกล้ๆบ่อนเข้าทางสวนเนาะ ไปอดืด บรรยากาศตอนนี้ก็แห้งแล้งนะพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ได้ตกเลยฮ้อนขนาด นี่พี่น้องเห็นบ่ มันไหม้ก็ ค่อนข้างละเอียดดีคือกันเนาะ สามารถเอาไปปลูก พืชผักต่างๆ เพราะว่าบริเวณนี้นี่แต่ก่อนหัน หกขนาดเลยเนาะ เมื่อมันไหม้แบบนี้ก็ เบิ่งถือว่า ค่อนข้างแป้นแล้ว ดินบริเวณนี้นี่ส่วนหลายหินหลายเนาะ หินเป็นก้อนน้อยๆนี่คือแบบนี้แหละ นี่ เขาบ่ค่อยได้ปลูกข้าวดอกบริเวณนี้ ถ้าว่าเขาปลูกก็แม้แต่ สาลีนะเขาปลูก ข้าวมันบ่งาม มีแต่สาลีแล้วก็หมากอึ เนาะเขาจะปลูกได้บริเวณนี้ ตามที่ข้อยได้เคยเห็นใน ปีก่อนๆเนาะ พอดีเลย อากาศร้อนแบบนี้สิลงไปอาบน้ำเลยเนาะ น้ำนี่ใสใสขนาดเลย ฮะ เวลาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ถ้าว่ามันเมื่อย ร้อนเราก็ลงไปอาบน้ำสบายเลย แต่ว่าก็บ่แม่นสวนของเฮาดอกอันนี้สวนเขาเจ้าเนาะ สวนเขาเจ้า เฮาเข้าในกลางสวนของเขาเจ้า กลางสวนนี่ก็ไม่ดีเลยเพราะว่าเขาได้ทางหญ้า เนาะ ส่วนเขาปลูกสาลีปลูก ถั่วดินปลูกมากอึหรือว่ามากแตง บรรยากาศที่เราได้เห็นปีละครั้งบรรยากาศแบบนี้ เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็หมุนเวียนตลอดเลยเนาะ โอ้ ปลูกสลีนี่งามดีเลยนี่ เห็นบ่ดิน ดินนี่ดินค่อนข้างดำหน่อยนึงเนาะ งามดีได้ดินแบบนี้ ไปไปไป ย่างไป ไปอดืด ไป พยายามอีกกับดักหินเหลืออีกสองลังเนาะ เพราะว่ามีสามลังที่พอใส่ไว้ กับดักหินหั่น น้ำใสไหลเย็น นี่ โอ้โห กระดืดนี่กินน้ำเลยเนาะ เพราะว่ามันย่างมาแต่บ้านฮอนนี่ก็รู้สึกว่าฮ้อนคือกัน นี่แหละเที่ยง เที่ยงเขาเจ้าเฮ็ด เขาจะมาพักบอนเที่ยงเขาเจ้านี่แหละ แล้วก็เขาสิมาเบิ่งว่า เจ้าของเที่ยงเพิ่นจะมาบ่มื้อนี้ นี่ หัวเนาะเพิ่นเฮ็ด ป้องกันบ่ให้มี สัตว์เข้าไปเนาะ นี่ เที่ยงเพิ่นก็น้อยหนึงส่ำคนหนึ่งสองคนอยู่นี่แหละ มุงด้วยสังกะสี นี่เห็นบ่สวนของเพิ่น ส่วนที่เพิ่นเฮ็ดก็แม่นบ่อน ต้นไม้พุ่งที่เพิ่นปลูกเองนี่แหละเนาะ แล้วก็เพิ่นทางเฮ็ดสวน ไม้พุ่งอันนี้มันก็บ่ตายดอกจักหน่อยมันก็ปงใหม่อีกเนาะ ส่วนมื้อนี้นี่ยังคือเก่านี่จงไว้ นี่เพิ่นปลูกอยู่เทิงก็แม่นเนาะ ถ้าว่าคนอื่นนี่บ่กล้ามาทางเฮ็ดสวนบ่นี่ดอกแต่ว่าเจ้าของเองนี่ได้เนาะ อันนี้แม่นมักอึ มักอึเพิ่นปลูก ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเนาะ บ่อนอยู่บ่อนอาศัยของเพิ่นเนาะ เครื่องนี่เขาจะไว้อยู่นี่เลยเนาะเครื่องแม้แต่เขาสิพาน้องชายไปยามอีก กับดัก เนาะ ไป ยังลงอีก เดี๋ยวจะน้อยเขาสิขึ้นเที่ยงอีก สองแยกเส้นทางแยกลงลุม ขึ้นเทิงเราจะไปขึ้นเทิงเลย นี่มีแฮวอีกพอใส่ไว้ แฮวนี่สงสัยมันลั่นแล้วเนาะแฮวนี่ นี่บอนที่พอใส่ไว้แฮว แล้วก็กับดักหินอีกเบื้องนั้นเนาะ แปลนดีเลยทางหนูไปมาฮะ นี่ แปลนขนาดเนาะ ฮะ นี่แหละกับดัก อยู่นี่นี่พอใส่มันต้นอีกเหยื่อมัน ส่วนตัวเบื้องนั้นหันพอใส่อันนั้น กระดูกเอาเนาะ นี่ ถ้ามันกัดมันต้นนี้มันจะลั่นเลยเนาะมันซูน นี่แหละบอลมันขัดกันไม่ ไม่มันขัดกัน โอเคพยายามอีกหลังสุดท้ายเนาะ สองหลังแล้วมันบ่ถึก อันนี้แมนกกเต้า กกเต้า นี่เพิ่นก็เจาะเอาน้ำมันไปกินคือกัน เห็นบ่คันไดขึ้น ขึ้นไปเจาะ แล้วก็มีกระบังเขาตรงไว้เลยอยู่เทิง ความสูงนี่ได้ประมาณ ห้าเมตรเนาะความสูงจากหน้าดินถึงบอนเขา ขึ้นไปเฮ็ด บอนเขาเจาะแหละหรือว่าบอนเขาคัดอันเป็นห้างไว้เนาะ บอนเขานั่ง พอดีเขายามเลยลังสุดท้ายเลยเนาะ บอน ที่นี่เลยแหละ โอ้โห นี่พี่น้องเอ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ ย่างกับเที่ยงแล้วบัดนี้ น้องสายลกคนแล้วก็ค่อยสิดังไฟเลย อันนี้กระตุกเพิ่นใส่น้ำเต้า นี่มีกอก กอกสำหรับสูบอยู่เที่ยง อันนี้แมน จอกเนาะจอกเพิ่นกินน้ำเต้า เด้เจ้าของเทียงมาแล้วเนาะ เจ้าของเทียงมาแล้ว พอดีเลยนั่งกินน้ำกัน ได้หนูตัวหนึ่งมายามกับดัก นี่เราจะปิ้งครึ่งหนึ่งเราลามครึ่งหนึ่ง กระบังสั้นๆนี่แม่นกระบังอันนั้นไส้มัน ส่วนหัวนี่เราจะปิ้งให้อดืดกิน หัวแล้วก็ห้ำของมันเนาะ ถ้าว่าเจ้าของเที่ยงอันนี้กินห้ำเราก็ให้เจ้าของเที่ยงถ้าว่า เจ้าของเที่ยงบ่กินเราก็ให้อดืดกิน เพราะว่าเราก็บ่ค่อยอยากปานใดประเภทห้ำเนาะ นี่ น่าจะสุกพอดีแล้ว ปรุงไว้อยู่นี่เลย แต่เราจะปิ้งให้มันสุกอีกบัดนี้ เราลามให้สุกเรียบร้อย
Ya ini saya nak ini komoi krek <laughs>
โอ้โห มันขนาดเลย มีถ้วยเพิ่นเนาะนี่เราจะเอาอัน ใบตองมาใส่ถ้วยเพื่อเราถอกของกินเนาะ เพราะว่าถ้วยนี่ค่อนข้างเปื้อน แต่ก็กั้นน้ำบ่ให้น้ำมันไหลข้างนอกเนาะ นี่ โอ้โหมีน้ำเนาะ นี่ มันบ่ออกเนาะกระบังใหม่ เราต้องได้ผ่ากระบังอีก โอ้โห นี่น่ากินขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ของแสบๆทั้งนั้นเลย เอามีดเขี่ยลงเลยเนาะ นี่ของปีถอดออกแบบนี้เลย แล้วก็เอาเข่าอีกมาตั้งไว้อยู่นี้ อันนี้เป็นห้ามของมัน หัวมันนี่ เข้ามือนี้นี่บ่ได้ปนมันต้นเนาะ นี่ข้าวเหนียวสดๆเลย แจวอีกนี่ แจว ใส่ของมันนี่ อืม อ่าเรียบร้อย ถือว่าสำเร็จอาหารของเฮามื้อนี้เนาะ นี่ มีลามมี ปิ้ง มีแจว จำเอาเนาะ ไม่แต่เฮาจะเอิ้นเจ้าของเที่ยงมากินน้ำเลยเนาะ อาหารเรียบร้อยเนาะ นี่เจ้าของเที่ยงเพิ่นเนาะ เย็นน้ำเต้าไปเอาน้ำเต้าอีกใส่กระตุก แล้วเฮากินข้าวเที่ยงเลยเอามามามาทุกคนมากินข้าวน้ำกัน อันนี้ก็คือปูเนาะปูหรือว่าพ่อเฒ่าเนาะ เพราะว่าลุงของข้อยนี่เอาอันนั้น ลูกเพิ่นเนาะ เขาเอิ้น พ่อเฒ่าหรือว่าปู่เขาก็บ่แน่ใจปานใด เอาขึ้นมากินนำกันแหละ เพิ่น กิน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 
เลิกจ้ะ อืม
เอาเลยเออสองต้นเลย ก็ถือว่า เบิดส่ำนี้แหละ ความสุขของเฮา ถ้าดื้อมันจะน้อยเฮาสิเรียก อืม เอา น้ำจากธรรมชาติ กินกินกิน น้ำเต้าของพ่อนี่ก็เคยกิน แต่ว่าของปู่นี่ยังบ่ทันกินอันนี้ครั้งทำอิฐเลย อืม คักคักคัก เวลากินเข้าไปนี่ แกมไปนำเลย กินพร้อมกัน นี่พอดีเต็มจอกเลยเอากินเลย ทุกมือทุกมือเนาะมันบ่ปูลงมาอยู่นี่
เสมอ
อืม ทุกมือไปปาดน้ำตา กิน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  กินให้มันเบิดเลย
เอ้ย แก้ม
อืม เวลากินเนี่ยแกมเอา จะได้สิมือลูกหลานเฮ็ดของกินแซ่บอยู่บ่
ครับ
อืม ส่วนนี้ปู่เฮ็ดคนเดียวบ่หรือว่ามีทางครอบครัวเฮ็ดนำ
คนเดียว
อืมเฮ็ดคนเดียวเนาะ จุดประสงค์สิปลูกอิหยังอยู่สวนนี่ปลูกข้าวหรือว่าปลูกสาลี
มาเพชร
ปลูกมะเพ็ดอ๋อ ปลูกมะเพ็ดนะเพราะว่า
หรือมาแตง
เออมะเพ็ดมะแตง เพราะว่าปูทางอันสวนก็อยู่ต้นอันนั้นไม่พุ่งต้องได้ปลูกมะเพ็ดแน่นอนเนาะบัดโตฟังเบื้องนั้นเด้ตัวฟังเบื้องนั้นของปลูกคือกันบ่
ประมาณ
เออของเขาเจ้าเนาะของคนอื่น
เออ
อืม
ของของเนี่ย
อืมพออยู่เนาะกินกินกินเขายังหลายกินให้เบิดของกินก็ยังหลายอยู่นี่
หน้า
นัวดีเลยน้ำ
อืม
เขา
Rồi đến mà đây phải cái này nó tôi đâu phải à cái này nè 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 ờ cha nó đẩy mà tôi cha
ทำไม
quá dạ nào ờอะไรอ่ะrồi rồi lại ra cái này
ปกตินี่ปูกลับบ้านนี่จักโมง
นี่ว่า
หนึ่งโมงแล้ว
มึงมอง
สองสามโมงบ่กลับบ้านหรือว่าสี่โมง
ที่มองก็มึง
อ๋อสี่โมง
ที่มองก็มองที่มอง
น้องใหญ่เกียมเครื่องเกียมของเลยเอาย่างกลับบ้านก่อน ส่วนปูนี่สิกลับตอนสี่โมงจะหน่อย ยัดใส่กระทงหั่นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิสิ้นสุดลงอยู่นี่เลยเนาะต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเอาเนาะขอขอบใจ เจอกันในคลิปต่อไป